อันนั้นคนหรือลิงครับนะ
ลิงพอมึงดิ คน
คนเนี่ย
เออ
ฉันก็นึกว่าแต่ลิง ว่าแต่เขียดแกทำอะไรน่ะนะฮะ
ตาบ่เมินบอกว่าเห็นยังอยู่
อ๋อ ตกปลาเนาะ
เออ
ถามแค่นี้ก็ทำเป็นนักเลงโอ้ย ว่าแต่ปลามันกินดีไหมล่ะแก
อยากแล้วกูบ่เคยเอาดีมาตกปลาจะเทียนเนาะ
โอ้ย
กูใส่ตะขี้กระเดือนนี่เห็นบ่ดิ
ฉันก็ถามดีๆเนาะ
เอาก็บอกแล้วดีๆเราเนี่ยบอกว่าบ่ได้ใส่ดีใส่เหยื่อขี้กระเดือน
เรื่องเนี้ยโอ้ยฉันไปดีกว่าคุยกับแกไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วไปหาผู้สาวดีกว่า
ตะเคียดไปได้ปลาบ่น่ะ
เฮ้ยกำลังสิได้
กำลังสิได้
เออรับให้แน่เด้อ
ฮะอยากได้รับบ่ ว้าย เฮ้ยปลากระป๋อง
เอ้า ในน้ำมันมีปลากระป๋องอยู่ติ
เออแม่น
แล้วมันคือได้ปลากระป๋องวะ
เจ้า โอ้เอาไปกินซะ ไป
บ่
บ่ อย่างว่าคนบ้าอย่าง
ปลา อยู่เสพยังดีเลยบ่เอาบ่